เรื่องของการฉีดวัคซีนเรื่องของโควิด สิบเก้า ตอนนี้มาควบคู่กับเรื่องของการท่องเที่ยวที่หลายๆฝ่ายก็พยายามที่จะทำให้มีการท่องเที่ยวที่ปลอดภัยเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างที่จังหวัดเชียงรายเองก็ได้มีการเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะครับ กลับมาบินต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากสายการบินเวียดเจ็ตแอร์ไลน์นะครับ จากหาดใหญ่เชียงราย และก็เส้นทางบินภูเก็ตเชียงราย ถือว่าเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวครับ นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็หอการค้าเชียงราย ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชียงราย สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชียงราย และสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือเชียงราย ร่วมต้อนรับกัปตันวรเนตร ล่าพระบาง ซี อี โอ สายการบินเวียดเจ็ตนะครับ และนักท่องเที่ยวในเที่ยวบินปฐมฤกษ์หาดใหญ่เชียงราย และภูเก็ตเชียงราย เพิ่มนักท่องเที่ยวจากภาคใต้เข้าสู่เชียงราย เป็นการกระตุ้นฟื้นฟูตลาดการบินและส่งเสริมการท่องเที่ยว ภายหลังจากมีการผ่อนปรนมาตรการระงับการเดินทาง เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยจะให้บริการเส้นทางบินสัปดาห์ละ สาม เที่ยวบิน ทุกวันพุธศุกร์และวันอาทิตย์นะครับ
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะ ท่านบอกว่าตอนนี้มีการกำชับให้ผู้จัดการโรงแรมที่พักทำหน้าที่ตรวจสอบเอกสารหลักฐานของนักท่องเที่ยวนะคะ โดยผู้ที่เดินทางจะต้องได้รับวัคซีนมาแล้วตามที่สาธารณสุขกำหนด หรือว่ามีผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือว่า เอ ที เค ที่แพทย์รับรองภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง เพื่อจะเดินทางเข้าในพื้นที่จังหวัดได้ ส่วนผู้ที่เดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ ก็ให้แจ้งต่อพนักงานควบคุมโรค เช่นผู้ใหญ่บ้านอสมนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ